โอเคมานั่งไปครับฟืบไหนดูซิจะโดนระเบิดป่ะครับชื่อนี่มันจะมีเสียงชื่อเต็มเลยนะครับ เอาแล้วผมสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ยังไม่มีดินแท้ Minecraft นะครับและยังไม่มีตังค์ซื้อเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับว่า iClean เนี่ยมีกิจกรรมแจกเกมแท้ Minecraft อยู่นะครับแนะนำให้น้องๆเนี่ยไปโหลดแอป iClean มาดูเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งสำหรับกิจกรรมแจกของ iClean นี้เนี่ยเพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอป iClean นะครับและกดเข้าร่วมกิจกรรม Free Fire และ Minecraft นะครับผมเก็บบัตรให้ครบทั้งหกใบและรวมบัตรนะครับคุณก็จะมีโอกาสลุ้นรับรางวัลแล้วครับผมและครั้งนี้เนี่ย iClean แจกรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับรวมทั้ง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชร Free Fire นะครับห้าร้อยแปดสิบสามเพชร Free Fire แล้วก็แบบเกมแท้ Minecraft นะครับผมและก็ยังมีคูปอง iClean อีกนะครับหากคุณทำตามกติกาทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ลุ้นรับรางวัลแน่นอนนะครับแจกหนักแจกฟรีแจกทุกวันเลยครับผมโอเคผมสำหรับฟังก์ชันแรกในแอป iClean เลยนะครับก็จะเป็นล้างขยะโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมซึ่งจะช่วยลบขยะออกจากโทรศัพท์มือถือนะครับแก้ปัญหาพื้นที่ความทรงจำไม่พอนะครับและยังช่วยโทรศัพท์เนี่ยทำงานไม่หนักอีกด้วยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นสแกนและกำจัดไวรัสนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบชอบท่องเว็บต่างๆนะครับแล้วแบบกลัวติดไวรัสเนี่ยฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยสแกนและกำจัดไวรัสในโทรศัพท์ได้นะครับผมและฟังก์ชันอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเร่งความเร็วนั่นเองนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้จะช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับผมช่วยมือถือของคุณเนี่ยตั้งใจ run เกมอย่างเต็มที่เลยนะครับช่วยเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะลื่นขึ้นสบายขึ้นแล้วก็แบบไม่ค้างกระตุกเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการลอง test เล่นเกมนะผมหลังจากที่แบบลองใช้แอป iClean ไปนะครับก็จะแบบเห็นเลยนะครับว่าเกมเนี่ยมันลื่นมากนะครับแบบลื่นปื้ดเลยนะครับผมก็ถือว่าเจ๋งไปเลยครับก็สามารถเข้าไปโหลดแอป iClean ได้ที่ Play Store เลยนะครับหรือจะโหลดจากลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำตามหน้าปกคลิปกันนั่นเองนะครับก็สำหรับหน้าปกแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ระหว่างอ่าลาวากับน้ำนะครับผมเราจะปลอดภัยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมา test ดูนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมอย่างแรกอ่าเราต้องหาเป็นแบบพื้นที่เรียบๆนะครับตรงนี้น่าจะได้นะผมว่าเอ้ยผมว่าไปสร้างในโลกเรียบน่าจะง่ายกว่าโอเคผมมาจังหวะนี้อยู่ในโลกเรียบแล้วครับถังน้ำแล้วก็ถังลาวานะครับผมอย่างแรกก็วางน้ำไปก่อนนะครับเอาให้มันอ่าสุดๆเลยนะครับผมทีนี้ก็ผมจะวางมาจากตรงนี้อ่าหนึ่งสองสามน่าจะประมาณนี้ป่าวะปึ๊บเดี๋ยวลองวางก่อนนะครับลาวามันไหลไปเท่าไหร่วะปึ๊บอ่าอยู่ที่ตรงนี้เหรอเอ้ยผมต้องขยับนี่หว่าอ่าโอเคคุณผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบที่มันเป็นน้ำกับลาวามันชนกันใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองอยู่ตรงนี้กันนะครับว่าแบบมันปลอดภัยหรือเปล่านะครับอย่างแรกผมจะวางกล่องแบบนี้ก่อนแล้วกันวางขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอ่ามันจะได้แบบว่าเป็นการกันไว้แบบอย่างเงี้ยอ่ะเราจะโดนทั้งลาวาทั้งน้ำเลยนะครับตรงนี้ซึ่งเราจะมาลองเปลี่ยนเป็นโหมด survival นะครับสาม สอง หนึ่งเปลี่ยนเลยครับจังหวะนี้เอ้ยคุณผู้ชมไม่ครับไม่โอ้ใจเย็นนะเอาใหม่ฟืบเอาละกลับไปโดนลาวานะครับไหนดูซิฟืบเนี่ยเอ้ยนี่คือแบบโดนทั้งน้ำทั้งลาวานะแต่ไม่รอดครับผมแสดงว่าการที่เราอยู่ทั้งน้ำกับลาวาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูดิแบบเราโดนแค่ปลายนะแต่แบบ มาฆ่าเราตายได้เลยอ่ะสุดยอดมากเลยฮะโอเคผมสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบวงจรอ่ะรถรางวนนะครับซึ่งก็จะมี creeper อยู่ด้านล่างด้วยนะครับมันก็น่าจะเป็นประมาณว่าแบบวนใช่ไหมแล้ว creeper เนี่ยเหมือนจะระเบิดแต่ก็ไม่ระเบิดนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่าครับผมอย่างแรกผมจะวางขึ้นมาเป็นอ่าสามบล็อกแล้วกันเนาะแล้วก็แบบวางแบบเป็นวนแบบนี้ครับฟืบในหน้าปกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าห้าคูณห้านะครับซึ่งก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมเราก็จะวางรางแบบนี้เลยนะครับฟืบใช่บอกว่าผมวางแบบนี้ถูกแล้วใช่ไหม น่าจะถูกนะครับทีนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะวางแบบล้อมรอบมานะครับเว้นประมาณอ่านับจากตรงนี้เนี่ยเป็นสองบล็อกนะครับแล้วเราก็จะวางเป็นกำแพงแบบนี้ครับผมฟืบ โอเคผมจังหวะนี้กำแพงเสร็จแล้วนะครับก็เราก็จะเอา creeper มาวางไว้ข้างใต้นี้นั่นเองเอ้ยเดี๋ยวเป็นอ่า easy แล้วกันมาวางไว้ครับเอากี่ตัวดีวะเอาไม่เยอะมากแล้วกันครับเผื่อแบบมันเละนะครับผมมาจังหวะนี้อ่าวางรถรางไปครับวางแบบนี้ครับผมฟืบนั่งไปอ่ามันก็จะเป็นแบบรถรางวนแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเรากลายเป็น survival เนี่ยมันก็น่าจะระเบิดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่าเราจะตายหรือเปล่านะครับจังหวะนี้สาม สอง หนึ่งเปลี่ยนโหมดครับฟืบเอาล่ะมาเนี่ยผมก็จะมีเสียงชื่อจาก creeper นะครับเหมือนจะระเบิดแต่ก็น่าจะไม่ระเบิดใช่ไหมมันก็ทำได้แค่แบบมองตามเราแบบนี้นะ น่าสงสารเหมือนกันนะดูดิเห็นปะมันแบบเดินวนเลยอ่ะอ่าแล้วผมถ้าผมลองแบบเพิ่มจำนวน creeper ล่ะมันจะมีโอกาสระเบิดหรือเปล่านะครับเพิ่มมาประมาณนี้เลยผมอ่ะสมมุติแบบ creeper เต็มเลยนะจังหวะนี้นั่งไปครับปึ๊บเอาล่ะเป็น survival ผมไหนดูดิจะรอดหรือเปล่านะครับชืบอุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิดเลยอ่ะผู้ชมโอ้ shit เฮ้ยดีนะผมไม่เป็นไรนะครับผมหนีก่อนดีกว่าจังหวะนี้หนีครับไม่ยุ่งแล้วเออปรับเป็นอา peaceful ไปก่อนนะครับก็บอกว่าถ้าจำนวนมันไม่เยอะมากเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรนะครับผมแบบว่า creeper มันก็ทำได้แค่แบบมองแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยคุณผู้ชม น่าสงสารมากเลยอ่ะโอเคผมสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่า shulker นะครับผมที่อยู่ในโลกที่แบบว่างเปล่านะครับซึ่งมันเหลืออยู่บล็อกเดียวใช่ไหมถ้าเราทุบบล็อกนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมอย่างแรกเราต้องสร้างโลกแบบว่าแบบ The Void เลยนะครับอ่าเป็น The Void แบบนี้นะครับผมทีนี้ก็สร้างโลกไปเลยครับเอาล่ะทีนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะลบออกครับเราใช้คำสั่ง fill นั่นเองเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นอากาศนะครับอ่าตรงนี้แบบเป็นโลกที่แบบโล่งแล้วครับแล้วก็จะเซตบล็อกขึ้นมาอ่าเป็น stone นะครับผม stone ตรงนี้โอเคแล้วก็วางต่อมาสักนิดนึงนะครับให้แบบ shulker แบบมีที่อยู่ก่อนนะวางไปสักกี่ตัวเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วกันครับอ่ะเหมือน shulker เนี่ยแบบว่าพอเราทุบบล็อกเนี่ยมันก็จะแบบ warp ตามมาอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดิเห็นว่านี่มันจะ warp มานะครับซึ่งลองดูดีกว่าถ้าแบบจำนวนบล็อกเนี่ยมันเหลือน้อยสุดๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าทุบตรงนี้ครับฟึบเอาล่ะเดี๋ยวดูซิยังไม่เปลี่ยนครับเป็นไง warp เข้ามาอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุบตรงนี้ตรงนี้ล่ะตอนนี้เหลือบล็อกเดียวแล้วนะมันก็จะ warp เป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วถ้าผมทุบบล็อกเนี่ยสาม สอง หนึ่งทุบไปครับเจ้าวันนี้ไม่มีที่ให้ไปแล้วครับเฮ้ยคุณผู้ชมคือมันอยู่นิ่งเลยคุณผู้ชมแบบว่ามันไม่เปิดออกมาเลยอะ what the fuck สวัสดีเพื่อนเฮ้ยมันนิ่งเลยคุณผู้ชม shulker box ไม่มีที่ไปครับอ่ะเดี๋ยวเราวางงี้เลยนะเอ้ยวางไม่ได้ด้วยต้องแบบนี้ stone นะครับมาเปล่ามาเปล่านี่ไงมัน warp มาครับมัน warp อันนี้ก็คือแบบว่ามันมีที่อยู่แบบเพื่อให้เกาะนะครับผมเอาไม่ warp มาเหรออ่ะเดี๋ยวลองวางอีกอันนึงปึ๊บอ่ะนี่ไงค่อยๆ warp มาแบบนี้นะครับแต่พอดูออกเท่านั้นแหละฮะนิ่งเลยครับผม ไม่มีการขยับอะไรทั้งนั้นนะครับผมเหมือนแบบมันไม่มีที่ให้ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าวิธีการวางรางแบบใหม่นะครับซึ่งมันจะเร็วหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องขุดหลุมแบบนี้ก่อนครับฟื้อแบบว่าเป็นทางไปยาวๆเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนแบบการวางบล็อกอ่า redstone เนี่ยสลับไปแบบนี้นะครับแล้วก็วางรางแบบนี้เปล่าวะฟื้อมาแบบนี้อ่ะมันก็จะแบบเฮ้ยแบบนี้คือมันขาดแบบนี้มันคือมันถูกใช่ไหมวะ น่าจะถูกนะครับเดี๋ยวผมลองวางไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันมันจะเป็นรางแบบสลับขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันน่าจะเร็วอยู่นะแต่แบบไม่รู้ว่ามันเร็วมากแค่ไหนอะ Minecraft นี่มันมีวิธีการวางรางแบบเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมโอเคผมจังหวะนี้ผมก็วางโค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็แบบเป็นทางที่ค่อนข้างยาวอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวเราลองมา test กับอ่าแบบปกตินะครับผมโอเคทีนี้ผมก็จะทำเป็นแบบว่าจุดสตาร์ทนะครับอ่ามาโยกมาตรงนี้แล้วกันนะครับผมมาน่าจะแบบพร้อมกันอยู่นะอ่าโอเคอย่างแรกเนี่ยผมจะลองเป็นแบบว่ารถรางเปล่าๆก่อนนะครับแบบผมยังไม่ไปนั่งนะเราจะมาดูนะครับว่าไหนเร็วกันนะครับสาม สอง หนึ่งโยกไปครับจังหวะนี้ฟื้บไปครับอุ้ยเดี๋ยวอันนี้เหมือนแบบจะแหกโค้งมาเลยนะครับจังหวะนี้เอ้ยหรือว่ามันเท่ากันวะฟื้บเอ้ยเหมือนจะเท่ากันหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ผมขอนั่งเลยแล้วกันนะจังหวะเนี้ยอ่าตรงนี้ใส่นี้ไว้ครับฟึบอันนี้จะเป็นผมนั่งเอ้ยเดี๋ยวมันไปแล้วอะลืมโยกกลับครับลืมโยกกลับอ่าตรงนี้วางเป็นอันนี้ไว้นะครับผมแล้วก็รถรางมานั่งไปครับจังหวะนี้ไหนดูซิจะเร็วหรือเปล่านะครับโยกฟึบเอาล่ะฟึบเอ้ยมันก็เหมือนแบบเร็วแต่เหมือนเฮ้ยความรู้สึกผมเหมือนมันเร็วไม่สุดเลยครับเอาเป็นว่าผมจะลองนั่งจากฝั่งนี้เนี่ยกลับไปดูนะครับเพื่อแบบมันจะเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับไหนลองได้ฟื้บไปดิเร็วเปล่าวะหรือมันได้เท่านี้จริงๆวะเอ้ยได้ได้ติดเหรออ๋อหรือว่าผมมาทางนี้ไม่ได้วะเอาใหม่นะเอาใหม่อ่างั้นผมมาจากทางนี้ครับปึ๊บนั่งไปครับจังหวะนี้ไหนดูดิความเร็วเอาล่ะก็เร็วประมาณนี้แหละนะครับก็คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันนะครับว่ามันเร็วกว่าปกติหรือเปล่านะครับแต่จากที่ผมลอง test เนี่ยมันก็น่าจะพอๆกันนะเพราะฉะนั้นแบบว่าผมว่าแบบนี้น่าจะเร็วกว่านะที่แบบเราเคยทำอ่ะคุณผู้ชมอันไหนลอง test ดูนะครับจังหวะนี้เอาแบบสั้นๆเลยนะแต่แบบเราจะได้ชัวร์ๆนะครับว่านี้มันเร็วกว่าจริงๆนะครับก็จังหวะนี้นั่งไปครับฟืบไหนดูซิฟืบเอ้ยฟืบอ่าแบบนี้ผมโอ้เร็วจริงเร็วจริง <laughs> แค่นี้ก็รู้แล้วครับผมว่าวิธีนี้แหละ the best แล้วครับเร็วมากครับผมแล้วก็แบบสร้างง่ายด้วยนะฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นแบบว่าวิธีการปกป้องหมู่บ้านจากอ่าไม้ไผ่นะครับหรือ bamboo นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะปกป้องได้จริงหรือเปล่านะครับอ่าจังหวะนี้ขอบินหาหมู่บ้านแป๊บนึงครับมีหรือเปล่าหมู่บ้านแถวเนี้ยนี่ไงเจอแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าความใหญ่ประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งอย่างแรกผมก็จะเอา bamboo มาครับอ่า bamboo ครับผมทีนี้ผมก็จะต้องวางแบบล้อมรอบหมู่บ้านเลยนะครับซึ่งอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายามแล้วกันครับ <laughs> จะพยายามแล้วกันผมก็จะวางไปแบบอ่าไม่ให้แบบมีจุดบกพร่องเลยนะครับอ่าก็จะวางไปประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่ผมวางล้อมรอบหมู่บ้านเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมจังหวะนี้ใกล้จะมาบรรจบเจอกันแล้วครับโอ้โหวางนานมากเลยนะครับบางอันเนี่ยอาจจะแบบมีช่องโหว่อะไรบ้างนะครับเพราะแบบผมใช้ macro วางไงทีนี้มันอาจจะจุดผิดพลาดนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมผมว่ามันน่าจะได้อยู่แหละนะอันนี้แบบผมบินแบบว่าต่อเติมเพิ่มไปอีกนะครับนิดนึงอะไรเงี้ยเอาล่ะมาน่าจะได้แล้วครับจังหวะนี้เราก็จะทำการ set game rule นะครับ random tick speed เอาเท่าไหร่ดีอ่ะหนึ่งพันแม่จังหวะนี้ enter ไปครับเอาล่ะนี่มันก็จะโตแบบฟรึบแบบนี้เลยผมโหโตแบบอย่างรวดเร็วนะครับนี่ดูดิและนี่คือกำแพงที่สามารถป้องกันหมู่บ้านได้อย่างแบบสุดยอดเลยนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนนะไม่รู้ปกป้องได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วน่าจะโหดเหมือนกันนะการปกป้องเนี่ยเอาเป็นว่าเอาให้เหลือสักอ่าสิบก็พอนะครับฟึบโอเคเพราะว่ามันน่าจะโตหมดแล้วแหละจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะลองวางซอมบี้ล้อมรอบดูครับ time set midnight นะครับผมเอาล่ะมาแล้วก็จะวางซอมบี้แบบล้อมรอบหมู่บ้านเลยนะครับดูซิแบบมันจะบุกเข้ามาได้หรือเปล่านะครับผม ว่าแต่มันล้อมรอบยังวะเนี่ยหมู่บ้านรู้สึกแบบมันกว้างมากเลยครับจริงๆมันน่าจะล้อมรอบได้แล้วนะเออว่ะผมรู้สึกแปลกๆกับผมว่าผมวางมาล้อมรอบแล้วนะไหนดูนี่ตัวที่เราวางมันยังอยู่เปล่าฟืบอ่ หรือมันจะอยู่แค่ตรงนี้เหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับมาเรามาดูดีกว่ามันจะเข้ามาได้หรือเปล่าเฮ้ยไอตัวข้างในนี่ไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยตัวในนี่ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวลองดูนะครับไหนซอมบี้ลองเข้ามาดิจังหวะนี้บุกมาครับปึ๊บเอาล่ะนี่เข้ามาไม่ได้เป็นไงล่ะเพื่อนเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวจิ๋วมันเข้ามาได้ครับใจเย็นโอ้เชิดไม่ได้แล้วจังหวะนี้อันไหนลองมุมนี้ดิฮัลโหล bro เข้ามาดิเข้ามาดิเฮ้ยผมว่าจริงๆอ่ะมันปกป้องได้ดีเลยนะถ้าแบบมันไม่เบียดกันเข้ามาแล้วก็แบบซอมบี้จิ๋วนี่มันเป็นข้อยกเว้นเลยครับเพราะมันตัวจิ๋วไงมันก็แบบสอดแทรกมุมเข้ามาได้นะครับผมจังหวะนี้ time set ให้เป็นตอนเช้าด้วยเขาเรียกว่าแบบล้างบางฮะ day ไปครับผมจังหวะนี้เอาล่ะไม่ครับผมวิแหลกเลยอ่ะไม่หมดครับจังหวะนี้ตายฮะตายเป็นแบบว่าโศกนาฏกรรมนะครับผมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแต่ถ้าดูจากแบบนี้มันก็ดูแบบว่าเป็นกำแพงแบบหมู่บ้านที่แบบค่อนข้างจะแน่นหนาดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเกิดอยู่ข้างในดิแบบนี้มันก็ไม่มีผลดิคุณผู้ชมโอ้จบแล้วโอเคผมและหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่านั่งรถรางที่แบบว่าเป็นทางยาวเลยนะครับแบบฝ่าดง creeper แบบเยอะๆเลยนะครับซึ่งมันจะหวาดเสียวแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่านะครับอย่างแรกเราน่าจะต้องวางทางขึ้นมาแบบอ่าสามบล็อกป่าวะปุ๊บเดี๋ยวลองก่อนเป็นสามบล็อกเออน่าจะสามบล็อกแหละนะครับทีนี้เราก็จะวางเป็นเป็นทางยาวๆเลยนะครับผมแล้วเราก็จะวาง power rail ไปแบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยตัวกำแพงเราจะวางแบบห่างมาสักสองบล็อกแล้วกันเนาะปึ๊บแบบนี้ครับผมความสูงเนี่ยก็จะเป็นสองบล็อกเลยนะครับแต่ว่าผมว่ามันจะต้องหวาดเสียวแน่เลยคุณผู้ชมเพราะแบบ creeper แบบเยอะๆใช่ป่ะแบบพร้อมจะระเบิดอะแล้วเราก็นั่งรถรางผ่านพวกมันนะครับแบบโอ้โหเอาเป็นว่าต้องลองดูครับถึงจะรู้เอ้ยเดี๋ยวผมวางเกินมาว่าอ๋อถูกแล้วโอเคครับผมจังหวะนี้ได้แล้วนะครับเราก็จะทำการวาง creeper เข้าไปเลยนะครับแบบนี้เลยผมเอาให้แบบแน่นๆเลยนะครับปึ๊บเอาล่ะไปเอาให้แบบแน่นสุดๆแบบให้มันน่ากลัวน่ากลัวไปเลยครับอุ้ยผมรู้สึก lag ว่ะเดี๋ยวไป shader ก่อนคือแบบว่า creeper มันเยอะจัดอะครับมันก็เลยแบบ lag อยู่นะครับ frame เหลือร้อยกว่าเองเนี่ยเห็นไหมแต่วันนี้เอาล่ะเดี๋ยวผมจะต่อมานิดนึงนะครับแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการอ่านั่งของเรานะครับผมไหนดูดิจะโดนระเบิดหรือเปล่านะวาง minecart ไปนะครับฟึบนั่งครับผมจังหวะนี้เป็น survival ด้วยนะครับโอเคมานั่งไปครับฟืบไหนดูซิจะโดนระเบิดป่ะครับชื่อนี่มันจะมีเสียงชื่อเต็มเลยนะครับฟืบก็คือแบบเกือบนะครับผมแต่ก็ไม่โดนระเบิดเฮ้ยได้พอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยได้ระเบิดเลยเหรอโอ้ใจเย็นนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อนเกิดข้อผิดพลาดครับเพราะว่าเดี๋ยวผมทำเป็นทางวนดีกว่าคุณผู้ชมทีนี้ตรงนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็จะให้แบบว่ามันวนเอ้ยเดี๋ยวมาวนแบบนี้ดีกว่าอ่ะวนแบบนี้กลับไปครับตรงนี้ก็วางแบบนี้ให้มันวนอ่ะโอเคได้อยู่โอเคผมมาเดี๋ยวเราจะมา test กันดูอีกรอบนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครั้งนี้ผมว่าน่าจะไม่ผิดพลาดแล้วแหละนะฮะ creeper ประมาณแบบว่าห้าร้อยตัวนะครับดูซิว่าแบบจะมีสักตัวหรือเปล่าที่ระเบิดเราได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเริ่มนั่งรถเลยนะครับนั่งไปแล้วก็สวยโบผมไปฟึบ let's go ไหนดูดิโดนระเบิดหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ครับผมยังมีแค่เสียงชื่อนะครับแต่ยังไม่โดนระเบิดครับก็มาดิเพื่อนก็มาดิเออจังหวะโค้งนี่แหละโดนหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่โดนครับไม่โดน chill ครับผม chill เป็นอะไรที่แบบหวาดเสียวมากๆเลยนะถ้าแบบมีอะไรผิดพลาดนิดนึงนี่คือโดนระเบิดเลยนะดูดิ creeper แบบกี่ล้านตัวไว้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ประมาณห้าร้อยตัวที่พร้อมระเบิดเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองแบบแกล้งหยุดให้นิดนึงแล้วกันกลางดงเลยจากวันนี้ผมเราจะหยุดในสาม สอง หนึ่งชึบแบบนี้ครับผมตุ้มโดนระเบิดครับโอ้ยเละครับผมผมบอกเลยเละครับผมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่โดนวะจังหวะเนี้ยเออว่ะคือผมยืนตรงนี้คือแบบผมไม่โดนเหรอเอ้าก็รอดไปดิครับแต่ผมกะว่าจะพีชีพว่ะจังหวะนี้ลงไปกลางดงเลยครับจังหวะนี้ฟื้บตุ้มโอ้โห ตายครับ <laughs> เละเลยนะฮะ และหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นแบบว่า iron golem เนี่ยจะเห็นซอมบี้ที่แบบล่องหนอยู่หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า iron golem เนี่ยจะสัมผัสได้หรือเปล่านะครับแบบซอมบี้แบบล่องหนน่ะ อย่างแรกก็เป็นตอนกลางคืนก่อนนะครับ แล้วก็ไข่ซอมบี้นะครับ แล้วก็น้ำยาบอกว่าล่องหนนะครับผม invisible โอเคมาเรามาลองดูดีกว่านะครับว่า iron golem จะเจอมันหรือเปล่านะครับ อ่า เปิดเป็นแบบว่า easy แล้วกันนะผม วางแบบนี้ครับผมปาไปฟื้บแบบนี้ล่องหน อ่า เฮ้ยตบว่ะ เฮ้ยมันตบได้เลยว่ะ เฮ้ยคือแบบมาถึงก็เจองี้เลยเหรอโหดไปเปล่าอ่าเดี๋ยวผมจะลองประมาณนี้ละกันฟื้บแบบเยอะๆหน่อยนะครับปาไปแบบนี้อ่ะเป็น สาม ตัวที่แบบล่องหนอยู่นะครับไหนดูดิ iron golem จะรู้สึกตัวหรือเปล่าเนี่ยเดินมารับเดินมาแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันตบตบแบบว่าเหมือนตบอากาศอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมันโหดมากเลยว่ะมันแบบมันมี sense นะคุณผู้ชมมันแบบสัมผัสได้ฮะ what the fuck อ่ะเดี๋ยวลองดูประมาณนี้นะปาไปครับฟื้บแบบนี้ครับผมดูดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันล่องหนกันทั้งคู่แล้วแบบนี้ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับคือตอนนี้เนี่ยฟังได้แค่เสียงแล้วครับเหมือนแบบมีอะไรตุบตับตุบตับนะครับผมเฮ้ยแล้วซอมบี้มาเยอะจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยซอมบี้โดนอะไรอะ <laughs> ซอมบี้โดนอะไรตบอ่ะจังหวะเนี้ยดูไม่ออกแล้วครับ what the fuck เอาเป็นว่า iron golem เนี่ยมันมีพลังพิเศษในการสัมผัสถึงแบบว่าซอมบี้ที่ล่องหนได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมไปเจอคลิปหน้าครับ